เชิญนะคะ น้องใบหมอนนะคะ นักเรียน Chinese Passion ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ ใบหมอน อ่ะไหนแนะนำตัวหน่อยค่ะ เดี๋ยวเปิดไมค์ด้วยนะคะ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะพี่ชื่อใบหม่อนนะคะเรียนอยู่ศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษเอ่อมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปีที่หนึ่งค่ะ
ถามความรู้สึกเป็นไงบ้างตอนนี้ <laughs> รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกรู้สึกเหมือนจะเป็นเซเลบ
<laughs> เป็นเซเลบ อืม อืม โอเค แล้วตอนนี้ อ่ะ ใบหม่อนก็อยู่ปีหนึ่งใช่ไหม เป็นแบบว่าเพิ่ง freshman แบบว่าเพิ่งเข้าไปสดๆร้อนๆเลยเนี่ยถามความรู้สึกของการเป็นสาวมอทอหน่อยสิคะว่าหลังจากไปแบบว่ารับน้องอะไรต่างๆเนี่ยรู้สึกเป็นยังไง
รู้สึกว่าเลือกที่เนี่ยคือเลือกถูกเพราะรู้สึกว่าแบบไลฟ์สไตล์เพื่อนการใช้ชีวิตคือรู้สึกว่ามันแบบมันเข้ากับหนูมากเข้ากับ
อืม อื
ใช่ค่ะ
ม
รู้สึกรู้สึกรู้สึก happy ที่สุดน่าจะเรื่องเพื่อนค่ะแล้วก็แบบ
อืม
นี่สังคมเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
ปีหนึ่งคือยังไม่เรียนหนักมาก
โอเค ไหนใบหม่อนนะคะ ตอนนี้ใบหม่อนก็อยู่ศิลปศาสตร์ ธรรมศาสตร์ปีหนึ่งนะคะ นี่อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นของการมาเริ่มเรียนภาษาจีนของใบหม่อนคืออะไร
คือจริงๆอ่ะหนูอ่ะก็แบบเหมือนเคยปรึกษาแม่มาก่อนว่าเออจะเรียนภาษาอะไรดีแล้วจริงๆอ่ะก่อนที่จะมาลงที่ภาษาจีนอ่ะหนูลองเรียนมาแบบหลายภาษาเหมือนกันหมายถึงว่าลองเองตาม YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะลองเรียนมา
อืม
เกาหลี ฝรั่งเศส
เออเออ
ญี่ปุ่นคือลงคอร์สลองเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย เออ
แล้วก็มาลองเรียนจีนก็คือสี่
อืม
ลองเรียนฟรีมาเองใน YouTube แล้วรู้สึกว่า จีนน่ะน่าจะไปได้มากสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่า
อืม
วิธีการเรียนตัวเองน่าจะเข้ากับจีนมากกว่า
อันนี้เนี่ยนะ ใบหม่อนเริ่มเรียนพื้นฐานกับพี่ตั้งแต่ตอนมห้า
ใช่ค่ะ
ถูก อืม โอเค คือพอหม่อนตัดสินใจปุ๊บ อันนี้ทุกคนดูนะ ทุกคนตัดสินใจแล้วเนี่ย ทุกคนต้องหาข้อมูล วางแผน ใช่ไหม หนูอาจจะลองทำดูก่อนก็ได้ อ่ะ ลองให้เวลาตัวเองไปจุ่มอยู่กับภาษาจีนอะ แล้วก็ลองดูว่าตัวเองเนี่ยไหวหรือเปล่า แต่ของใบหม่อนก็คือจับจุดได้เร็วขึ้นอะ จับจุดได้เร็วอะเนาะว่า โอเค พอเราไปอ่านอะไรต่างๆ แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ มันจะไม่ทันหรือเปล่า ใช่ไหม ก็เลยมาตัดสินใจลงเรียนกับพี่ตอนนั้นนะคะ
ตัดสินตอนแรกลังเลอยู่ว่าจะอ่านเองหรือว่าจะเรียนกับพี่ซินแต่หนูอะรู้สึกว่าอ่านเองมันเหมือนแบบด้วยความที่พื้นฐานเป็นศูนย์อะมันเหมือนแบบควานไปทั่วเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึก
อืม
เหมือนมาให้พี่ซินย่อยให้แล้วก็เรียนมันเป็น step มากกว่าก็เลยตัดสินใจลงเรียนแล้วก็เรียนจบคอร์สเลย
อืม โอเค อันนี้ถามเลยว่าหลังจากที่เรียนคอร์สจีนพื้นฐานตรงนั้นอะ พอเรียนจบแล้วเนี่ย ใบหม่อนเห็นพัฒนาการของตัวเองเป็นยังไงบ้าง
เรื่องศัพท์ค่ะหนูรู้สึกว่าเวลาเรียนกับพี่ซินอะพี่ซินจะแทรกศัพท์เยอะและละเอียดมาก
<laughs>
แล้วหนูก็เหมือนแบบท่องท่องทุกอย่างที่พี่ซินให้อะค่ะเป็นรายวันเลยว่ากำหนดไว้เลยว่า
อื ม
จะต้องยี่สิบถึงสามสิบคำอะไรเงี้ยค่ะ ท่องทั้ง
อืม
นอกด้วยพอผ่านจบคอร์สแรกมาอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าคลังศัพท์มันมากขึ้นก็เลยรู้สึกมีกำลังใจในการแบบอ่านต่ออะไรเงี้ย
พอพี่พี่ใบหม่อนคือตัดสินใจลงเรียนและโรงเรียนพิเศษเพิ่มเนาะแล้วก็สิ่งแรกที่พี่ใบหม่อนจัดการตัวเองก็คือมีแผนท่องศัพท์ เป็นรายครั้งด้วยนะหมายถึงว่าพี่สอนครั้งนี้เนี่ยพี่ใบหม่อนไม่ใช่ปล่อยผ่านนะเพราะน้องบางคนคือแบบเรียนแล้วดองอะถ้าไม่ทำทันทีเนี่ย แล้วหนูปล่อยไปเรื่อยๆอะเดี๋ยวนานๆเข้ามันจะมีฟีลที่หนูต้องแบบพอจะกลับไปทวนทีอะเก็ตนะมันจะแบบโอ้ต้องทวนความขี้เกียจตัวเองต้องทวนเหมือนทวนกระแสน้ำอะและไอ้ตรงนั้นแหละคือจุดที่ทำให้หลายคนแบบว่าท้อท้อกลางคันนะแต่พี่ใบหม่อนคือเรียนและ ทำทันทีเรียนและท่องทันที นะคะซึ่งอันนี้แหละก็เป็น คุณสมบัติหนึ่งนะคือใบหม่อนก็มีการสร้างวินัยของตัวเองเนาะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า มุ่งมั่นอะเออพูดคำนี้คือแบบมุ่งมั่นอะมันชัดเจนมากอะนะคะทำอะไรต่ออ่ะพอจบคอร์สพื้นฐานได้คำศัพท์ทำอะไรต่อ
คือหนูถึงหนูจะไม่ได้ไปสอบ เอช เอส เค อะค่ะแต่ช่วงนั้นอะหนูจะเอาข้อสอบ เอช เอส เค มาทำ เหมือนถึงมันได้ทั้งคำศัพท์ในนั้นด้วยที่เราไม่รู้เหมือนเช็คคลังศัพท์ไปในตัวด้วยค่ะแล้วในข้อสอบ
อืม
เอช เอส เค มันจะเป็นทำให้เราเหมือนอ่านรูปประโยคได้คล่องขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้อ่านภาษาจีนได้มันไหลมากขึ้น หนูรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ดีกว่าอยู่เฉยๆแบบจบคอร์สแล้วทิ้งเวลาไปเฉยๆ
อืม อ่ะในช่วงแรกนะทุกคนก็คือเรา ต้องเพิ่มความ มั่นใจให้กับตัวเองอะนะในการเรียนภาษาจีนใช่ไหมก็คือทุกคนต้องไป จัดการคลังคำศัพท์ในหัวถูกปะเออนะก็คือเก็บคำศัพท์เท่าที่จะ ทำได้จำเท่าที่จะจำได้ อ่ะทีนี้พี่อยากรู้ใบหม่อนนะคะว่าแล้วตอนท่องศัพท์อ่ะ เออใบหม่อนใช้วิธีการอะไร
จะมีซื้อหนังสือเล่ม เอช เอส เค อะค่ะ ถ้าเป็นเล่มเล่มต้นๆมันก็จะเป็นสีเหลืองอะค่ะ สีส้ม
อืม
หนูจำไม่ได้ค่ะ หนูก็จะเอาเล่มนั้นปุ๊บ หนูจะกำหนดไว้เลยว่าวันนี้ต้องได้ไม่ต่ำกว่าสี่หน้า สี่หน้า
อืม
สี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
พอท่อง ไม่แค่มองท่องแค่นั้น แต่ว่าหนูจะมีสมุดเล็กๆเล่มหนึ่งจดมันไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มอง
อื ม
มาอ่านอีกรอบหนึ่ง ประมาณ
อืม
รอบต่อวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าการเขียนแบบหนูมันช่วย
อืม
เพราะแบบเหมือนเราเขียนไปเองแล้วเราจะจำภาพ เพราะภาษาจีนมันต้องจำศัพท์เป็นภาพอะค่ะ รู้สึกว่ามันช่วย มากๆ ถ้าวิธีการของหนูคือเขียน
เขียนใช่ไหมคะอ่าแต่นะเขียนที่ว่านี้คือก็คือคัดตัวจีนไหมหรือว่าแบบคือแค่เอามาดูแล้วก็เอามาเขียนซ้ำอีกรอบหนึ่งเฉยๆ แบบว่ามีการ
แค่ ซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะหรือว่าถ้ารู้สึกว่าตัวไหนยังลำดับขีดไม่คล่องก็จะไปฝึกใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ว่าหนูรู้สึกหนูชอบวิธีหนึ่งมากๆคือหนูจะเอากระดาษมา
อืม
เอ สี่ แข็งเขียน
อืม
ศัพท์จีนลงแล้วก็ตัดตัดตัดเหมือนเป็นฉลากนะคะพี่ซินแล้วก็ใส่
เออ
กล่องทุกวันแล้วก็จะสุ่ม
เออ
สิบยี่สิบมันก็จะกลายเหมือนแบบทวนย้อนทวนหน้าทวนหลังเลยค่ะมันเหมือนมันแบบได้ทวนเรื่อยๆหนูรู้สึกว่าอันนั้นคือช่วยมากเพราะทั้งเห็น
อ๋อ
ไม่เบื่อแล้วก็ทั้งทวนซ้ำอันนี้คือหนูชอบ
โอเค โอ้ วันนี้ได้แบบว่าทริกในการท่องศัพท์เพิ่มด้วยนะคะ ก็คือถ้ารู้สึกวิธีการเดิมมันเริ่มแบบว่าไม่สนุกเนาะ เริ่มเบื่อ เริ่มแบบจำไม่ได้ ก็ลองหาวิธีการใหม่ๆ ซึ่งพี่ใบหม่อนก็จะชอบแบบว่า เขาก็จะทำให้ตัวเองรู้สึกไม่เบื่อ อ่ะ พอขึ้นถึงมหกแล้วพี่ใบหม่อนจัดการยังไงต่อคะตอนนั้น
ตอนนั้นพี่ซินบอกว่าให้หนูมองเป็นระยะสามเดือนสามเดือนสามเดือน
อืม
หนูก็จัด planner ขึ้นมาเลยว่าโอเคอย่างทำข้อสอบไปชุดที่แล้วคือล่าสุดตอนพื้นฐานใช่ไหมคะดูรู้ว่าตัวเอง
อืม
no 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 ไม่ได้มากๆพอขึ้น
เออ
มั่นใจขึ้นแหละก็ลองกลับไปทำอีกรอบหนึ่งเหมือนคอยเช็คตัวเอง
อืม
รู้สึกว่ารอบเนี้ยดีขึ้นแต่ก็ดีขึ้นไม่ได้แปลว่าดีที่สุดที่จะทำได้ก็ยังมีจุดที่พลาดอยู่หนูก็นั่งแล้วหนูก็โอเคถ้าเรื่องที่ไหนพลาดอยู่สามเดือนนี้เคลียร์เรื่องนี้สมมติสามเดือนนี้ยังรู้สึกว่า
อืม อืม
grammar ยังไม่แม่นสามเดือนนี้เน้น
อืม
แต่ห้ามทิ้งสามเดือนต่อไปเป็นเรื่องไหนเหลือเรื่องไหนเรื่องไหนเรื่องไหนก็
อืม
list นะคะแล้วช่วงรู้สึกว่าช่วงท้ายๆหนูจะเน้นทำข้อสอบค่ะคือไม่จำเป็นต้องวันหนึ่งทำหมดเลยชุดหนึ่งไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดร้อยข้อขนาดนั้นอาจจะมาวันนี้มีอารมณ์อยากจะทำ
อืม
grammar ก็หยิบ grammar มาทำวันนี้มีอารมณ์อยากจะทำศัพท์ก็หยิบศัพท์มาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นะคะ อ่ะ ฉันนี่อีกทีหนึ่งนะ สำหรับคนที่กำลังวางแผนนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายอยู่เนี่ยนะคะ ลองมองเป็นระยะ สามเดือน สามเดือน สามเดือนก่อน แล้วค่อยย่อยออกมาเป็น หนึ่งเดือน ในหนึ่งเดือนนั้นมีสี่อาทิตย์ ใช่ไหม จัดการว่าแต่ละอาทิตย์มีอะไร แล้วก็จัดการเป็นหนึ่งวันของเราจะทำอะไรบ้าง ใช่ไหมคะ ค่อยๆมองภาพให้เห็นชัดเจนนะคะ เออ ใบหมอนคิดว่าตอนเนี้ย เนี่ยเหลือเวลาสี่เดือนสุดท้ายจะหมดปีนี้แล้วอะ หมอนคิดว่าเขาต้องทำอะไรคะ สำคัญที่สุดเลยตอนนี้
เลิกคิดมากเลยอย่างแรกเลิกแพนิค
อืม
คือต้องทำ
อืม
คือถ้าทำเมื่อไหร่
อืม
น้องก็จะรู้เลยว่าอันไหนเข้าไม่เข้าถ้าไม่แบบ
อืม
ว่าวิธีการเนี้ยไม่ work ก็คือเปลี่ยนอย่างตอนแรกอ่ะหนูเคยลองอ่านอ่านจีนแล้วก็ทำข้อสอบอังกฤษคู่กันในวันหนึ่งอ่ะหนูรู้สึกว่ามันไม่ไหว
อืม
แค่เลยเลย
อืม
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นโอเคภาคเช้าอาจจะอ่านสังคมเรื่องนึงจีนทำข้อสอบไอ้ดึก
อืม
อีกรอบนึงอะไรเงี้ยมันจะค่อยๆรู้ตัวเองมากขึ้นว่าอันไหนคือโอเคอันไหนคือได้รับความรู้อันไหนคือไม่ได้อะไรเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้คือ
อืม
ควรทำเลยตอน
อืม โอเค ทุกคน อันนี้มันเป็นสิ่งที่ คือถ้าพี่พูดคำนี้ตั้งแต่ต้นน่ะ ทุกคนก็จะแบบ โอ้ รู้อยู่แล้วค่ะ <chuckles> คือทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันก็คือสิ่งนี้แหละ ใช่ไหม ก็คือทำไปก่อน จริงๆนะ มันคือแบบเราอาจจะไม่ต้องคิดอะไรให้มันเยอะแยะมากมายอะ แต่ว่าพอหนูตั้งหลักได้แล้วว่าหนูจะต้องสอบแพทจีนนะ หนู หนูมีเป้าประมาณหนึ่งแล้วอะค่ะ พอมีอะคะแนนคำนวณแล้วได้ประมาณนี้แหละ ติดแน่ อะ อันนี้ต้องทุกคนต้องรู้นะ เรื่องนี้ทุกคนต้องวางแผน จากนั้นก็คืออะไร จากนั้นก็คือการให้หนูลองไป ไปทำดูอะ แล้วก็สังเกตตัวเอง สังเกตว่า work ไม่ work อันนี้ก็ต้องค่อยๆนะ ค่อยๆทำไปแต่ละวัน แต่ละวัน แต่ละวันอีกทีนึง พอทำมาถึงระยะหนึ่งใช่ไหม ว่าหมอนก็เตรียมแพทจีนอะไรไประยะเวลาตรงนั้นเนี่ย มีบางวันที่ท้อบ้างไหม
มีค่ะมี
อ่ะ
มีแน่นอน
มีแน่นอน มีแน่นอนด้วยนะทุกคน จัดการสภาวะของการแบบหมดไฟ มันก็ต้องมีบ้างอะที่แบบ <tsk> ไม่อยากอ่านเลยวะวันนี้ ต้องอ่านแล้วเหรอวะ ใช่ปะ
ภาวะเหมือนแบบยิ่งยิ่งตอนนั้นติดโควิดแล้วนั่นอยู่บ้านรู้สึกเหมือนชีวิตตัวเอง
มัน อืม
โดนนะคะพี่สินแบบกินนอนอ่านจีนกินนอนอ่านจีนอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่า
อืม
หมดไฟถึงขั้นว่าปลุกตัวเองไม่ขึ้นเลยแล้วร้องไห้บ่อยมากอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ว่าสิ่งที่ทำให้หนูรู้สึกว่าแบบหนูแบบโอเคลุกขึ้นมาใหม่ได้ให้เวลาตัวเองค่ะถ้าตอนไหนวันไหนรู้สึกจริงๆว่าโอเคตัวเองไม่ไหวให้นอนพักหนูรู้สึกว่าการนอนมันเป็นอะไรที่มันแบบมันสามารถช่วยเราเหมือนแบบฟื้นฟูขึ้นมาได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
เน้นว่านอนพักเพื่อฟื้นไม่ใช่นอนพักเพื่อนอนต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม
อย่า
อืม
รู้สึกว่าเราท้อมันมาจากว่าเรากดดันมากพยายามเห็นใจตัวเองว่าเรา
อืม
อ่านมาหนักมากเลยนะแต่พักสัก
อืม
มันไม่ตายหรอกคือพักไป
อืม
ดูซีรีส์สักวันหนึ่งมันหมดไฟจริงๆมันก็แค่การพักให้ตัวเองแบบฟื้นฟูขึ้นมา
สิ่งแรกเลยคือไปพักจริงๆ คือบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบพักคือการแบบขี้เกียจปะวะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วว่าการพักนั่นแหละคือการเติมพลัง หนูไม่พัก หนูไม่นอน หนูไม่ให้รางวัลตัวเอง หนูจะเอาพลังจากไหน จากตัวเองมาอ่านหนังสือต่อ ถูกไหม ใบหม่อน
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าหนูเตือนตัวเองเลยว่าถ้าวันไหนอะหนูไม่มีความสุขอะหนูจะอ่านหนังสือแบบไม่เข้าหัว
อ่า อืม
มันไม่เข้าหัวจริงๆมันแบบ <tsk> อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าวันไหนหนูตื่นมาด้วย energy แบบฉันพร้อมแหละอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะอ่าน
เออ
อ่านไม่นานก็เข้าหัวมากกว่าอ่านนานเวลาไม่สำคัญ
เออ ใช่ เออ อันเนี้ยจะบอกน้องๆด้วยนะว่าไม่ใช่บางคนแบบหนูอ่าน สิบ ชั่วโมงค่ะ แต่หนูอ่านเข้าหัวจริงๆอะเท่าไหร่ อันนี้นะ เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะคะ เราสู้เราไปพักสักนิดนึงใช่ไหม กลับมาอ่านแค่แบบบางที สอง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย กลับเข้ามากกว่าแบบ ห้า ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมง แปด ชั่วโมงด้วยซ้ำ ถูกป่ะ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องโฟกัสที่
ใช่
สิ่งที่หนูอยากที่จะได้จากการอ่านนั้นน่ะ คือหนูอ่านแล้วหนูได้อะไร ไม่ใช่เวลา ไม่ใช่จำนวนชั่วโมง บางคนแบบจะฟิกกับแบบว่า เออ เราจับเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเราต้องกลับมาโฟกัสว่าวันนี้เราได้อะไร เราพอใจหรือยัง ถูกไหม อ่า จริงๆอะพี่บอกเลยนะว่าการพักเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดนะ ที่ที่ได้เรียนรู้จากใบหม่อนด้วยนะคะ ก็คือสุดท้ายเราต้องกลับมารู้และคุยกับตัวเองให้มากที่สุด รวมถึงเป้าหมายด้วย จริงๆแล้วเนี่ยใบหม่อนเองก็เป็นคนที่ก็มีความชัดเจนในตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ พี่ได้คีย์หนึ่งก็คือในหนึ่งวันน่ะ อย่าปล่อยให้มันผ่านนะ คือก่อนนอนน่ะ อย่างน้อยใช่ไหม อย่างน้อย เออ เนี่ยวันนี้ได้คำนี้นะทุกคน พิมพ์เลยคือ อย่างน้อยทำอะไรหรือยัง ใช่ไหมคะ เออ อย่างน้อยท่องศัพท์หรือยัง
ก่อนตอบสักห้าคำไหมอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อ่า
ทวน ห้าข้อไหมวันไหนหนูขี้เกียจจริงๆอ่ะหนูจะเปิดเอ่อเปิดแพดมาค่ะแล้วเลือกข้อทำสักข้อสองข้อ
จริงๆการเรียนภาษาพี่บอกนะว่าถ้าหนูเรียนไปถึงจุดที่หนูสามารถพูดภาษานั้นได้อะมันจะแบบมันจะฟินอะเข้าใจไหมมันจะฟินแบบ อืม มันจะแบบ เอ้ย ไอ้ฉันมีภาพเวอร์ชั่นที่แบบพูดจีนปลอพูดภาษาอังกฤษปลออะไรเงี้ย เออ ภาพนั้นนะคะแล้วพอเราทำได้จริงๆเรารู้สึกว่าเนี่ยคือใจความสำคัญของการเรียนภาษาแหละนะ คือทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้จริง เอาไปสื่อสารได้จริงอะไร
สิ่งที่อยากจะฝากก็คือหนูรู้ว่าคนที่มาเรียนกับพี่ซินจริงๆอ่ะหนูว่าเขาน่าจะมีความแบบตั้งใจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นเขาคงไม่ขวนขวายมาเรียน
อืม
หนูรู้สึกว่าอยากให้ทำให้เต็มที่ทำให้เต็มที่โดยการที่ในทุกวันเนี้ยในทุกๆวันที่เราทำไปอ่ะจนกว่าจะสอบอ่ะก็อยากให้น้องๆยัง happy กับชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
กดดันตัวเองถึงขั้นว่าไม่ไหวแล้วร้องไห้ทุกวันหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยากให้เตรียมสอบไปด้วยมีความสุขไปด้วยแล้วสุดท้ายอ่ะถ้าเราทำเต็มที่อ่ะผลมันจะได้หรือไม่ได้อ่ะเราจะไม่เสียใจกับอะไรเลยที่แบบเราทำมาแล้วไม่มีคำว่ารู้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็อยาก
พี่จะบอกว่ามีอยู่สองคำที่ ถ้าเป็นไปได้พี่จะไม่พูดกับตัวเองเลย เราจะไม่พยายาม คือ คือตั้ง ตั้งกับ ตั้งจิต ตั้งใจกับตัวเองว่าพี่จะไม่พูดคำนี้ในชีวิตพี่นะ คำแรกคือ เสียดาย เออ เสียดายที่ไม่ได้ทำ เสียดายที่ไม่เต็มที่นะ คำที่สองคือคำที่ใบหม่อนพูดเมื่อกี้นะ คำว่ารู้งี้ ทำแบบนี้ดีกว่า คือเวลาที่เราพูดคำว่ารู้งี้อ่ะ มันก็คือความรู้สึกที่เสียดาย ถูกปะ เออ พี่ไม่อยากให้มีความรู้สึกแบบเนี้ยเกิดขึ้นใน ใน ในตอน ในชีวิตพี่ของพี่นะ ในชีวิตของพี่เนาะ เออ รู้สึกว่าเรามีเวลา เรามีพลังงาน ตอนเนี้ยเราทำอะไรได้ เราทำมันไปก่อน ทำมันไปก่อน อืม อย่างน้อยคือตัวเองพอใจ โอเคแล้ว เนาะ พอพี่ได้เห็นกระบวนการตรงนี้แล้วพี่พูดได้คำเดียวว่าแบบใบหม่อน เป็นนักเรียนอีกหนึ่งคนที่พี่ภูมิใจ ภูมิใจมากๆนะคะ แล้วก็ดีใจที่ทุกครั้งที่หม่อนมีปัญหา เรายังได้คุยกันอยู่ตลอดเนาะ เออ แล้วพี่ก็อยากที่จะอยู่ในเส้นทางของใบหม่อนไปจนโตไปจนแบบประสบความสำเร็จ แล้วก็โหเห็นหม่อนเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆต่อๆไป พี่ภูมิใจในตัวหม่อนมาก ก็เดี๋ยวมาเจอกันในคอร์สนะคะทุกคน บ๊ายบาย โชคดีค่ะ โชคดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ